สวัสดีค่ะวันนี้อิ่มก็มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ องค์นี้เป็นพระรอดจิ๋ว นะคะ พระรอดจิ๋ว เนื้อนวโลหะ รุ่นเบญจมหาวันนะคะ ก็น่าจะออกวัดมหาวันนั่นแหละนะคะ พุทธาภิเษกเมื่อ สิบ สิบแปดหรือสิบสี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สิบสี่นะคะ สิบสี่มีนาคมปีสี่สิบนะคะออกตั้งแต่ปีสี่สิบก็ อายุองค์พระก็ยี่สิบปีแล้วนะคะ เป็นเนื้อนวโลหะ กล่องเดิมๆนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆนะคะ ก็องค์เล็กจิ๋วอย่างนี้ ใครที่ต้องการพระรอด มหาวันไว้บูชานะคะ นี่นะคะ ออกตั้งแต่ปีสี่สิบนะคะ เป็นพระรอดจิ๋วนะคะ ข้างหลังก็จะมี อันนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อิ่มขอพอสก่อน พอสวิดีโอแป๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นยันนะคะ เป็นยันแล้วก็ยันข้างบนนะคะ ด้านหลังนะคะ แล้วมีปั๊มลงไปว่า มหาวันนะคะ ถ้าอิ่มอ่านไม่ผิดนะคะ จะอ่านว่ามหาวันนะคะ นะคะ ก็องค์เล็กจิ๋วขนาดนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ให้ดู เป็นเนื้อนวโลหะนะคะ สนใจก็ติดต่ออิ่มมาในไลน์นะคะ ราคาคุยกันในไลน์นะคะ ไลน์อิ่มให้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและอุดหนุนกันค่ะ สวัสดีค่ะ